สวัสดีครับ ผมนาย Kururu LABO จากเว็บไอแลนด์นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับการเพิ่มม็อบเหมือนเดิมนะครับ lesson ที่แล้วผมได้ทำการสอนการสร้างโมเดลไปนะครับ ก็คือโมเดลอันนี้นะครับ คือโมเดลอันนี้นะครับ ขั้นแรกเราก็เปิดโมเดลขึ้นมาเหมือนเดิมเลยนะครับ หลังจากเราสร้างโมเดลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการกดที่ไฟล์และ export as Java นะครับ อันนี้ให้เราตั้งชื่อ Java ของเรา ก็เอาเป็น inlet mob ละกัน enter ปุ๊บ ตอนนี้พอหลังจากให้มัน export เสร็จเรียบร้อย เราก็จะได้ไฟล์ inletmob.java นะครับ ต่อมาให้เราทำการเปิดโมเดลเหมือนเดิมมาแหละครับ แล้วกดไฟล์ import as texture map นะครับ ให้เราทำการแต่ง skin ให้เรียบร้อย แต่ในที่นี้บทที่แล้วผมก็แต่งไว้เรียบร้อยแล้วก็คือ skin อันนี้นะครับ ต่อมาเราก็จะทำการเปิด Eclipse ขึ้นมาเลยครับ เหมือนเดิมที่เก่าเจ้าเดิม <laughs> เปิด Eclipse ขึ้นมา เราก็จะเห็นโค้ดเก่าของเรานะครับ ให้เราทำการเปิด Project Explorer ขึ้นมาเหมือนเดิม แล้วก็เปิดที่ Package ILS นะครับ กด New เราทำคลาสเป็น Entity ก่อนนะครับ ตอนนี้ผม lesson นี้ผมจะสอนทำ Entity ก่อน แล้วค่อยทำโมเดล เสร็จแล้วก็ค่อยว่ากันต่อไปเรื่อยๆ การปรับแต่งอื่นๆ นี่คือพื้นฐานให้มันโผล่มาเรียบร้อย เราก็จะเป็นโมเดล INLS mob ละกันครับ enter เราก็จะได้ entity มาหนึ่งอัน ก็คือการอยู่ของมันอยู่ในโลกของ Minecraft นะครับ ให้ทำการ extend เลยครับ extend entity animal เราจะทำให้มันเป็นสัตว์นะครับ ให้เราทำการเอาเมาส์ไปชี้ที่ error นะครับ เราก็จะเห็น import เรากด import เข้าไปปุ๊บ มันก็จะให้เรา add ส่วนที่ขาดหายไป แล้วกด add ส่วนที่ขาดหายไปปุ๊บ มันก็จะขึ้นให้นะครับ ให้เราทำการลบไอ้ส่วนนี้ไปนะครับ เพราะมันเป็นแค่ข้อความธรรมดาธรรมดา ต่อมาเราจะทำการสร้าง texture texture เท่ากับปุ๊บ inlet slash mob slash r เป็น inlet mob png เรียบร้อย อันนี้ก็ยังเจอ error อีกนะครับ ให้เราทำการ add มาอีกอันหนึ่งครับ อันนี้มันก็จะถามว่า จะให้มัน spawn แบบลูกของสัตว์ไหม เราก็ไม่ต้องครับ ใส่ return null ไป เพราะผมจะยังไม่สอนในการสร้างให้มันเกิดเป็นสัตว์ตัวเล็กขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะเป็น get max health ก็คือเลือดนะครับ เลือดเท่าไหร่เท่าไหร่ เราก็ใส่ไป99เลยเอามาตะไปเลย อันนี้ <laughs> ตอนนี้เราก็เขียน entity เสร็จนะครับ ไม่มี error ให้เราทำการพิมพ์ต่อไปข้างล่างว่า public void write entity to nbt วงเล็บ nbt tag compound ปึ๊บ ก็เป็น nbt แล้วกันเอาสั้นๆ ก็ไม่อยากเขียนยาว เราก็จะได้ error มาหนึ่งอันนะครับ ให้เราทำการ import nbt tag compound เข้าไปนะครับ พอ import เข้าไปแล้วนะครับ ให้เราทำการเขียนว่า super write entity to nbt และนี่คือตัวแปรเราใส่ไปว่า nbt ตัวแปรนี้นะครับ ให้เราใส่ nbt ไปปึ๊บ เรียบร้อย อันนี้คือโค้ดส่วนไหนเหรอครับ ก็คือการเขียนบันทึกข้อมูลว่าสัตว์ของเราที่เราเขียนขึ้นมา จะอยู่ส่วนไหนเท่าไหร่เวลาเราเซฟ มันก็จะบันทึกลงไปพร้อมกันด้วยครับ อ่ะ ต่อมาเราก็เขียนข้างล่าง public void read entity from nbt และ nbt tag compound อ่ะ nbt อีกครับ เราก็จะเสร็จแล้ว ก็เขียนแล้ว super dot read entity from nbt nbt ครับ คือตัวแปรอันนี้นะครับ ให้เราอ่าน entity นี้ โอ้ยอันนึง เลยขอโทษครับ ให้เราอ่าน entity นี้จากเซฟที่เราเวลาเราเล่นอีกรอบ คือเราเซฟไปแล้ว เราก็จะมาโหลดเซฟ ก็สามารถอ่านได้ entity เราก็จะไม่หายไปนะครับ อันนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ การเขียน entity ก็บทนี้สั้นๆ เพียงแค่นี้แหละครับ ลืมบอกไปนะครับ ตรง texture ให้เราใส่ slash ข้างหน้าด้วยนะครับ คือที่อยู่ slash folder folder รูป เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับเจอที่เว็บไอเลนครับ เข้ามากันบ้างก็ดีนะครับ ผมเหงามากเลย อยู่กับแบงค์แซดสองคนเอง